เหตุให้เกิดความทุกข์ลึกที่สุดเลยก็คืออวิชชา อวิชชาแปลว่าความไม่รู้ ความเห็นที่ไม่ถูกต้อง ความเข้าใจผิด อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารเนี่ยใน สังขารตัวนี้อธิบายยากที่สุด แต่มันอาจจะหมายถึงสิ่งเริ่มต้น สิ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้น ตรงนี้มันยังไม่มีอะไร แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้น ยังไม่มีรูปไม่มีนาม แต่มันเป็นการเกิดขึ้น สังขารตัวนี้ ความไม่เข้าใจทำให้เกิดสังขาร อะไรก็ยังสักอย่างมันเกิดขึ้นมาแหละ เกิดเลขหนึ่งขึ้นมาก็แล้วกัน เริ่มจากศูนย์ สังขารคือเริ่มมีเลขหนึ่งขึ้นมา มีการกำหนดหมายขึ้นมาก็ได้ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณก็คือ ธาตุรู้ เรียกว่าจิต จิตอาจจะไม่ตรงนักแต่ก็คือว่ามันคือจิตก็แล้วกัน วิญญาณมันเกิดแล้ว วิญญาณปัจจยานามมารูป มนุษย์เราประกอบด้วยสองส่วนคือรูปกับนาม วัตถุกับจิตก็ได้ วัตถุกับจิตเกิดขึ้นมาแล้ว วัตถุกับจิต นามรูปปัจจยาสลายตนัง สลายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้น กายใจ อายตนะภายใน กระทบกับ รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ประกอบกันเข้าเกิดขึ้นมา สลายตนะปัจจยผัสสะ เกิดการกระทบกันระหว่างตากับรูปหูกับเสียงจมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส ผัสสะ ปัจจยาเวทนาเกิดความรู้สึกต่างๆที่เราชอบและไม่ชอบ เวทนาปัจจยาตัณหา เวทนาเนี่ยมันก็ดีและไม่ดีแต่มันไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีมันมาบอกตรงตัณหาเนี่ย เกิดความชอบและไม่ชอบ ได้กลิ่นหอมชอบ ได้กลิ่นเหม็นไม่ชอบแต่ทั้งหอมและเหม็นมันคือเวทนา เริ่มเลือกแล้ว มนุษย์เริ่มเลือกแล้วมีตัณหาเนี่ยเริ่มเลือกเอาที่ชอบที่สุข ตัณหาปัจจยาอุปาทานังเกิดความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเรา เป็นความหอมของเราเป็นความเหม็นของเรา เป็นความอร่อยของเรา เป็นความเพลิดเพลินของเราเป็นความทุกข์ของเรา เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่า เป็นเราขึ้นมา ผิดเต็มที่เลย เป็นเราขึ้นมาก็เกิดชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์ พอมีเราขึ้นมาก็เราเกิดเราตาย เราเกิดเราตายเราสุขเราทุกข์ เนี่ยคือเหตุของทุกข์ ที่เรียงลำดับกันลึกซึ้งมากเริ่มจากความไม่เข้าใจ ก็คือไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาที่จะ รู้แจ้งในกฎ อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทพระเจ้า รู้เข้าใจก็นำมาสอนเราใช้คำว่าตรัสรู้ อันนี้อยู่ในส่วนความหมายธรรมะข้อที่สอง ทุกข์สมุทัยอันที่สามคือนิโรธนิโรธยกไว้เลยเป็นผล ที่เราปฏิบัติจนสุดแล้ว มรรคเนี่ยสำคัญที่สุดมรรคเนี่ยคือหนทางไปสู่นิโรธมรรคเนี่ยจัดเข้าใน ธรรมะความหมายข้อที่สาม ธรรมจริยา จริยาแปลว่าเดิน มรรคแปลว่าทาง ความหมายเดียวกัน เดินทาง ทำอย่างไรจะให้ได้ พระนิพพานพ้นจากทุกข์ อันนี้จัดอยู่ในธรรมะข้อที่สาม เมื่อเรารู้เหตุปัจจัย แห่งความทุกข์แล้วเราจะจัดการอย่างไรจะทำอย่างไร ให้ได้ประโยชน์จากความรู้นั้น จะทำอย่างไรให้เอาความรู้นั้นมา ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ได้ จัดอยู่ในมรรคมีองค์8พระเจ้าก็แสดงชัดเจนรวมลงเหลือสาม ศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาก็คือธรรมจริยา ธรรมะความหมายข้อที่สาม ศีลสมาธิปัญญา สอนให้เราเดินอย่างไรทำอย่างไร ให้ไปสู่อันสุดท้ายก็คือนิโรธความพ้นทุกข์ทั้งปวง อันเนี้ยคือ ธรรมะความหมายที่สี่ คำสอนของพระพุทธเจ้า ขยายความ พระพุทธเจ้าสอนธรรมเพื่อให้เราพ้นทุกข์